อ้าวพี่โจหายไปไหนเนี่ย
อยู่นี่
อ้าวเหรอ
โอ้
โถ
โห ก็ยืนอยู่นี่ไปเดินหาที่ไหนอันนี้อะไรเนี่ยของเล่นอ๋อเมื่อ่กี้เล่นมุกนี้ไปแล้ว
อ้าว ของเล่นใหม อ้าวเหรอ
ลืมไป ตอนเล่นมุกนี้พี่เขาใส่ iPad เลย
นี่ครับโอ้โห
เอ้า
โฆษณาเสื้อ iPad นะครับ
เสื้อ
แต่ทดสอบกล้องของ Samsung Galaxy Tab
ทดสอบกล้อง อ๋อใช่ใช่ทดสอบบ้างกำลังดูเป็นไงครับพี่จัดไหม
อ่า เป็นว่า ทำไมอ่านหนังสือเครียดๆจังเลยอะฮะ
อ่านดูน่าเครียดกันทุกคน
โอ้โห
แม็กซิม
ไหน อ๋อ
อ๋อฉบับเดือนที่แล้ว ฉบับเดือนนี้สิเดือนตุลาคมนี่โอ้โหนี่
อะไรครับ อืม
อันนี้เป็นหนังสืออ่านนอกเวลา
อะไรครับ
ครับ
อ่าเฮ้ยจริงๆว่าผมว่าเป็นหนังสืออ่านในเวลาอ่านทั้งวันก็ได้นะ
วันก่อน ไม่เครียดเครียด
<laughs> เหรอ
ข้างในมันก็เป็นเรื่องผู้ชายอะครับในหน้าปกก็นะก็เอาเพศตรงข้ามมาดึงดูดอะไรเงี้ยมันก็ธรรมดาแหละครับ
เอ้า อืม
คือตามหน้าตามแผงหนังสือหน้ามหาวิทยาลัยเนี่ยก็จะมีแบบว่า หนังสือแนวเนี้ยครูแหลมบอกว่าเป็นหนังสืออ่านนอกเวลาสำหรับเด็กๆ
อืมเฮ้ยจริงเหรอ
แต่สมัยผม <laughs> ก็นอกเวลาเรียนก็อ่านนี่ไง
อ๋อ
สมัยที่เราเป็นเด็กๆนะพี่เสียดายเนาะหนังสือแบบนี้หาซื้อยาก
อืม
ใช่ไหมก็เรียกว่าปกขาวเพราะมันจะไม่มีรูปหน้าปกจะเป็นสีขาวแล้วก็เวลาไปซื้อเนี่ยต้องแบบกันมิดกันเมียกับคนขายบอกไอ้หนูเอาอะไรโอ้เอาเนี่ย
ใช่ครับ อืม ใช่ ซื้อไปให้พ่อเอ้ยใช่
<laughs> ซื้อไปให้พี่ชาย
อ๋อ
เอ้ยเอาหนังสืออะไรเล่มเนี้ยนะเมื่อก่อนจะมีอะไรนะมีไอ้
อืม
มีอะไรนะนวลนาง
โอ้รุ่นเดียวกันอ่านนวลนาง
นวลนางนวลนางอ่ะเดี๋ยวนี้มันก็มีเยอะพี่มันก็มีเนี่ยเต็นท์เฮาส์ภาษาไทยอย่างเงี้ยเนาะวันนี้
เหรอเอ้า
เนี่ย
ร้านที่ร้านมีหนังสือแบบนี้ด้วยเหรอ
เอ้า
เห็นบอกว่าไม่มีไม่ใช่เหรอ
มี ก็ผมก็คัดไม่ใช่ว่าเนี่ยซูอย่างเงี้ยน่ารัก
ฮะ เหรอ คัดแบบไหนคัดที่ตัวเองชอบหรือคัดแบบไหนมา
คือเดี๋ยว คุยกับสายส่งไอ้พวกหนังสือเนี่ยเขาบอกว่า
เหรอ สายส่งหรือสายสืบ
สายส่งมาสืบด้วยส่งด้วยสืบยอดขายไง
อ๋อเหรอ <laughs> อ๋อเหรอ
เขาบอกว่าเนี่ยพี่รู้เปล่าเดี๋ยวนี้ไอ้หนังสือโป๊เนี่ยขายดีมากบอกโอ้ยน้องก็ดีมาตั้งนานแล้วบอกเปล่าหนังสือโป๊ผู้ชาย
นะ เฮ้ย
ที่ร้านผมไม่มี
เอาเลยครับ
มีเขาส่งมาเหมือนกันแต่ผมซุกไว้ใต้ข้างล่างหมดผมไม่ขายมันทำใจไม่ได้พี่
ทำไมเหรอ
ผมเป็นเพศเกลียดผู้ชายเจอผู้ชายซิกแพคหน้าตาดีๆผมไม่ค่อยชอบเท่าไหร่เอาวันนี้พามาดูแผงของแมกกาซีนนิตยสารบ้าง
อ๋อ ใช่ไหม อืม
สังเกตไหมครับว่า เราดูไปเนี่ย หัวภาษาไทยเนี่ยเหลือน้อยละ
เออใช่กำลังจะถามอยู่พอดีเกิดอะไรขึ้นเกิดอะไรขึ้น
เนี่ย โลกมันเปลี่ยนไปไงพี่อย่างกุลสตรีเนี่ยเขาปรับนะปรับมาได้หลายเล่มแล้วปรับลุคปรับขนาดใหม่ฮะขนาดใหญ่ขึ้นเมื่อก่อน
นะครับ
กุลสตรีจะแบบเนี้ย จะแบบขวัญเรือน นะขวัญเรือนนี่เป็นนิตยสารที่เก่าแก่มากๆนะฮะเก่าแก่มาก
อืม มีแก่กว่านั้นไหม
ไม่ค่อยมีเก่าแก่คือโอ้ย40กว่าปีแล้วครับ
คู่สร้างคู่สมแก่ป่ะ
นะฮะอยู่มา อ้าว คุณตั้งคุณสมก็ไม่น่าจะเท่านะแต่ขวัญเรือนนี่นานมากๆ40กว่าปีอะครับ
ครับ โอ้โห
กุลสตรีนี่ก็ ยังเหลือรอดมาได้ก็ต้องปรับลุคนะครับปรับแนวทางใหม่อย่างเงี้ยอย่างดิฉันเนี่ยนะครับ
อืม
เดี๋ยวนี้ถ้าเกิดว่า magazine นิตยสารหัวนอกเนี่ยเยอะมากคือซื้อลิขสิทธิ์มาแล้วก็เอาเรื่องราวมาแปลเขาเนี่ยทั้งนั้นเลย ของไทยก็ค่อยๆหายไปหายไปนะครับแล้วก็ แผงหนังสือที่ร้านสมมุลาเนี่ย หนังสือความรู้เนี่ย มันก็เป็นดัชนีวัดอย่างหนึ่งนะครับ อันนี้ออกใหม่ก็ซื้อลิขสิทธิ์มา Sci Illustrate นะก็ หนังสืออย่างพวก คนค้นคนใช่สารคดีศิลปะวัฒนธรรมเนี่ย พี่ทายที่ผมสั่งมาขายเดือนละกี่เล่ม กี่ฉบับ
เดือนละ20 ฉบับ
โอ้โหขอบพระคุณมากครับพี่ได้ขนาดนั้นประเทศชาติเราคงไม่น้ำท่วมแบบนี้
เหรอ อ้าวเหรอ
<laughs> สองฉบับ
สองฉบับโอ้โห
ครับก็ว่าโอ้โห สองฉบับบางทีเหลือนะพี่
เหรอครับ
ใช่ศิลปะวัฒนธรรมเกี่ยวกับประวัติศาสตร์ใช่ไหม
อืม
สารคดีเป็นหนังสือที่ดีมากๆนะครับ แล้วก็พวกไอ้ คนค้นคน นะฮะแล้วก็
อืม
National Geographic พวกเนี้ย สองฉบับเท่านั้น
อืม
ส่วนพวกนี้ก็บางเล่มก็เป็น10ฉบับนะครับพี่สนใจหนังสือนอกเวลาเล่มไหนไหมฮะเดี๋ยวแอบเอาไปให้
เฮ้ย ผมมันอันนั้นนะคือเต็มเวลาสำหรับผม
อ่าฮะ ก็เดี๋ยวนี้ เนี่ยก็ต้องใส่ถุงพลาสติกอะพี่
เออทำไมคราวที่แล้วเห็นบอกว่า
ที่ร้านใส่ถุงพลาสติก
ที่ร้านจะไม่ใส่
ก็พยายาม
ใส่ทำไมอ่ะ
พยายามจะทำอย่างที่ต้องการแต่ว่าหนังสือบางเล่มเนี่ยมันมาน้อยเราคืนไม่ได้นะครับแล้วก็มันมีปัญหาเรื่องเครื่องขอบสังเนี่ยที่มันไปโดนมันจะไปโดนตรงเนี้ยแล้วก็ทำให้หนังสือมันพัง
อืม
คนที่มาซื้อก็ไม่อยากได้หนังสือที่ขอบมันหักหักเอียงๆก็ไม่เอาไปเอาไปเสร็จหลังร้านทำไมพี่กองเต็มเลย
อืม
<laughs> เราก็ต้องเอาไปอ่านเองอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมครับก็เราต้องใส่แต่ว่าลูกค้าก็ไปขอดูตัวอย่างเปิดดูข้างในได้ที่เคาน์เตอร์ประชาสัมพันธ์ด้านในซึ่งผมจะยืนอยู่ตรงนั้นเนี่ยดูดีเลยดูร้านใหญ่โต
โอ้โห นี่ โอ้โหแล้วสต็อกใครทำ
<laughs> เคาน์เตอร์ สต็อกก็ผมทำนี่แหละครับแกะหนังสือ
โอ้โห การเงินใครทำ
การที่ผมก็ทำเนี่ยครับทำที่หาไปป่วงมาเยอะแล้ว
โอ้โห ส่งหนังสือพิมพ์ใครทำ
เฮ้ย เดี๋ยวนี้ไม่ได้ส่งสื่อพิมพ์แล้วเขาเรียกใหม่สับใหม่ให้มันดูดีขึ้น
อะไรครับ อะไรครับ มันคือ
เอาพี่โจ้ไปไหนตอนเช้าผมบอกอ๋อผมไปส่งข่าวครับเนี่ย
นี่โอ้โห
ดูผมถ่ายกันนิดนึงผมไปส่งข่าวครับแต่มือนี่กุมมือสือพิมพ์ โอเคเดี๋ยวพี่เอาอะไรดีเพนท์เฮาส์แม็กซิมหรือว่าซูนะเอาไปอ่าน
โอ้
นะฮะหนังสืออ่านนอกเวลาของเด็กไทย
ย อืมหืมวางแผงทั่วไปใช่ไหมเนี่ย
ทั่วไปครับแนะนำ
โอ้
อ่านขายดีอ่าน
อืม
เดือนละ2 เล่มพออ่านมาก
เอาเดี๋ยวขอบคุณสปอนเซอร์หน่อยเร็วซัมซุงเดี๋ยวคราวหน้าเขาส่งมาให้เรา
อ๋อ
test ได้อีกยี่ห้อไหนสนใจก็ส่งมาให้เราได้
สำหรับการบันทึกภาพและเสียงครั้งนี้ต้องขอขอบคุณ Galaxy Tab นะครับจาก Samsung นะครับแม้ว่าผมจะใส่เสื้อ iPad มาครั้งนี้ก็ตามแต่ไม่ได้ตั้งใจว่าวันนี้จะถ่ายทำนะครับ หรือว่า iPad จะให้เราสักเครื่อง
เออนะเดี๋ยวไปขอ
พี่ตุ้ยนะ คนละเครื่อง
คงได้คงได้
แล้วเดี๋ยวผมถือ iPad พี่ก็ถือ Galaxy ถ่ายกันไปอย่างเงี้ย
เออโอเคเลย
เดี๋ยวเจอกันหลังครับพี่ตุ้ย